ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศแห่งเสียงเพลงที่สุดแสนประทับใจในอดีตไม่รู้ลืม ย้อนวันวานไปกับรายการ ระเบียงเพลง รายการระเบียงเพลงวันนี้ขอเสนอเพลง หงส์เหินค่ะ ขับร้องโดยคุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรี เชิญรับฟังค่ะ
หงเหมราชเอ๋ย สง่าผ่าเผยงามสกรานณแดนหิมพานต์ห่วงตัวรักวงวานหิมพานต์สถานสำราญมา หงร้อนโผกเผิน บินดันเมฆเหินเกินปากษา ข้างปีกว่ากลมท่วงที่สม สง่า เหินลมลงฟ้านาภาลาย หงทรงสักเรื่อง ยามเจ้ายังเยื้องามกระไร สวยงามวิไล สวยเกินนกใดใด เยื้องไปแห่งไหนสวยสะอาง หงลงเล่นคาน ตรงศาสนาทางสุราง ลงสาอนุดาชำระ ร่างใส่ขนปีกหางสารพางกาย ทรง หงอ่อนงอนโอปีซ้อนเชยจะอ่อนช้อนโอกาย เคล้าคู่กันพันเรียงรายพร้อมกันว่ายแหวกทาน ว่ายน้ำช่ำกายตาพลันพายพากันว่ายฟ้าเบิกบาน เหินสู่แดนแสนสรานถึงหิมพานต์อันสุขใจ
เพลงหงส์เหินประพันธ์ทำนองโดยครูเวศสุนทรจามร คำร้องโดยครูแก้วอัจฉริยกุลค่ะ บันทึกเสียงครั้งแรกโดยคุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรีในปีพุทธศักราช 2494 เพลงหงส์เหินนี้เป็นเพลงจังหวะวอน ที่มีทำนองทั้งช้าและเร็วที่สง่างามต่อเนื่องกัน เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเพลงหนึ่ง ของวงดนตรีสุนทราภรณ์เลยทีเดียวนะคะ เพลงนี้ในการแสดงมักจะมีรีวิวประกอบเพลงเป็นหงส์หลายตัวกำลังเริงร่าเล่นทานอยู่ในสระอโนดาตตามเนื้อเพลงที่ได้ประพันธ์เอาไว้ โดยได้กล่าวถึงท่วงท่าความอ่อนช้อยงดงามความสง่างามของหงส์รวมไปถึงหงส์เหล่านี้ได้ลงเล่นน้ำที่สระอโนดาตด้วยนั่นเองค่ะ ร่วมอนุรักษ์มรดกเพลงไทยในรายการระเบียงเพลงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ